สวัสดีครับก๊วนมึนตัวยงทุกท่านนะครับแหมบังเอิญในแอดมึนเนี่ยไปเห็นบทความหนึ่งของชาวกาวนะครับ <laughs> โอ้โหตายแล้ว แม่งวิพากษ์วิจารณ์ไปเรื่อยนะครับแหมเขาบอกว่าประเทศของชาวกาวเนี่ยนะครับโอ้โหกำลังมีโครงสร้างพื้นฐานที่ดีนะครับ
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบอาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสมผู้มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ
และก็กำลังมีอนาคตที่สดใสนะครับโอ้โหตายแล้วอีกไม่นานเนี่ยก็คงจะเป็นประเทศที่พัฒนาแล้วก่อนใครนะครับในย่านCLMV นี้นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรตาโปนอ่ะแหมแอดมินพอไปอ่านคอมเมนต์แล้วโอ้โหตายเลย แหมค่อนข้างจะมีความสุขนะครับก็เลยอยากจะเอามาฝากก๊วนหมื่นตัวยงนะครับส่วนสำหรับผู้ที่เข้ามาฟังใหม่เนี่ยบอกก่อนนะครับคุณอาจจะรู้สึกแปลกๆนิดนึงก็ไม่ต้องตกใจเพราะอะไรนะครับเพื่อนเอาก็ช่องของพวกเราอ่ะมันไม่มีสาระนะครับ <laughs> น้ำตากูจะร่วงนะครับไอ้โรตาโปนที่หนึ่งทุกวันนี้ประเทศของเราพัฒนาไปมากส่วนตัวฉันคิดว่าเพื่อนบ้านอาจยังไม่รู้
ความคิดเห็นที่
<laughs>
ประสาทกูจะเสีย
ก็เพื่อนเหม็นนะแหมมัวแต่นั่งดมกาวอยู่นะครับแหมก็เลยมานึกไปโนไปเองนะครับว่าเพื่อนบ้านเขาไม่รู้นะครับต้องบอกก่อนนะครับจริงๆแล้วเนี่ยคนไทยเนี่ยไม่ชอบสอดรู้สอดเห็นนะครับของชาวกาวอะไรดอกแต่ที่เรารู้เหตุการณ์และความเคลื่อนไหวของชาวกาวทั้งหมดเนี่ย <laughs> ก็เป็นเพราะคนของพวกคุณมึงทั้งหลายนี่แหละครับแหมนั่งดมกาวเสร็จก็มาโพสต์โชว์แบบ เป๋อเป๋อป่องป่องนั่นแหละครับแหมแบบซื่อบื้อซื่อบื้อเนี่ยกะจะมาอวดแหมเพื่อนบ้านอย่างประเทศไทยสุดท้ายต้องหน้าแตกยับย่อยนะครับเพราะอะไรล่ะครับอ๋อไอสิ่งที่พวกคุณมีอุ้ยเรามีดีกว่าพวกคุณเยอะนะครับ <laughs> โอ้ตายแล้วแทนที่จะมาโชว์ให้เราอิจฉานะครับกลับกลายเป็นว่าเอามาประจานนะครับให้คนไทยนั่งหัวเราะเยาะเย้ยถมถุยนะครับ <laughs> โอ้น้ำตากูจะร่วงไอ้โรตาโปนที่สองแค่มอเตอร์เวย์ของกัมพูชาก็ชนะถนนทุกสายในประเทศไทยแบบขาดลอย
ความคิดเห็น
<laughs>
โอ้ไอ้ปัญญาอ่อน
มอเตอร์เวย์บ้าบออะไรนะครับแหมถนนไปไร่ไปนาของคนไทยอุ้ยดีกับพวกมันเยอะนะครับแถมได้วิ่งฟรี <laughs> โอ้โห ไอ้นี่ถนนอะไรก็ไม่รู้ถนนไอ้เป๋อไอ้ป่องนะครับเพียงแค่เอาตู้มาตั้งนะครับเก็บเงินแล้วก็มาเรียกมอเตอร์เวย์ <laughs> อันนี้ไม่ได้นะครับไอ้นี่มันเข้าข่ายมิจฉาชีพนะครับแหมจะเป็นกันทั้งประเทศไม่ได้นะครับไอ้เหม็นนะครับตายเลยนะครับแม่ไอ้ชาวกาวไปรีดไถนักท่องเที่ยวนะครับเพื่อนแล้วเอามานะครับให้รัฐบาลของตัวเองรีดไถกันเองอีกโอ้โหตายแล้วไอ้นี่ทำกันเป็นกระบวนการเลยนะครับ
โอ้ไอ้งามไส้ น้ำตากูจะรั่วนะครับไอ้โรดตาโปน
ความคิดเห็นที่3โครงสร้างพื้นฐานอย่างสนามบินใหม่ของกัมพูชามีความทันสมัยและสวยงามกว่าสนามบินของประเทศเพื่อนบ้านหลายประเทศ โอ้โห มึงต้องตั้งสติหน่อยนะไอ้เหม็นนะครับแล้วก็พิจารณาทบทวนใคร่ครวญว่าตอนนี้ กำลังดมกาวแล้วเมากาวอยู่หรือเปล่านะครับเพราะอะไรล่ะครับแหมเราก็เห็นกันอยู่สนามบินในชาวกาวเนี่ย <laughs> โอ้ แหมเป็นแหล่งศูนย์รวมมิจฉาชีพนะครับแหมต้อนรับนักท่องเที่ยวแหมดุจญาติมิตรต้องบอกก่อนไอ้มิตรตัวนี้เป็นมิตรจอจานนะครับแม้ลงจากสนามบินแล้วเนี่ยแหมแต่ละคนเนี่ยต้องรีบก้มหน้าก้มตาไปยังที่พักนะครับถ้าหากพลาดพลั้งไปคุยกับคนแปลกหน้าหรือเผลออยากจะทำบุญทำทานเนี่ยนะครับแหมบอกตรงๆอาการไปท่องเที่ยวในครั้งนี้อาจจะอยู่ไม่เป็นสุขจนถึงวาระการกลับนะเหรอ <laughs> โอ้โห เพราะคุณอาจจะพบสายตาจับจ้องหรือคนแปลกหน้าคอยมาปั่นป่วนวุ่นวายนะครับจนจบทั้งทริปในการเดินทางนะครับต้องบอกก่อนนะครับแหมว่าไอ้ชาวกาวเนี่ยนะครับเป็นผู้ขอนะครับเป็นนักขอที่นิสัยไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับเพราะอะไรล่ะครับไอ้พวกนี้ไม่รู้จักพอนะครับพอมันได้เนี่ยแหมมันก็อยากจะได้เรื่อยๆเนี่ยแหละครับ <laughs> สรุป มันก็ไปก่อความวุ่นวายปั่นป่วนให้กับนักท่องเที่ยวเนี่ยจนใครหลายๆท่านไปเที่ยวครั้งเดียวเนี่ยแหมบอกตรงๆขยาดไปทั้งชีวิตเลยนะ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะร่วงไอ้โรตาปอน
ความคิดเห็นที่ 4 ถ้าโครงสร้างพื้นฐานของกัมพูชาทั้งหมดสร้างเสร็จสมบูรณ์ฉันคิดว่าอีกไม่นานกัมพูชาจะเทียบเท่ากับสิงคโปร์
โอ้ยงามไส้ ประสาทกูจะเสีย มึงวางถุงกาวลงก่อนนะครับโอ้โหไอ้ชาวกาวเป็นเยอะไอ้พวกนี้โอ้โหเพี้ยนหนักไปกันใหญ่แล้วนะครับต้องบอกก่อนนะครับว่าโอ้โหค่าแรงพวกคุณโอ้ยังห่างชั้นกับสิงคโปร์เขาเยอะนะครับ <laughs> โอ้ ก็ไม่ต้องดูอะไรมากหรอกครับเพื่อนเนี่ยอย่างไอ้กรณีที่กำลังสร้างท่าเรือเนี่ยโอ้โหตายแล้วนะครับเพื่อนๆที่จะส่งเนื้อเอ่งบ้านะครับแหมตายแล้วแล้วก็จะส่งไปเปียกเน่ากับกาวบูดเนี่ยไปค้าขายทั่วโลกเนี่ย <laughs> โอ้ มันยังใช้เครนโบราณในการยกตู้คอนเทนเนอร์อยู่เลยนะครับ
ในขณะที่ทั่วโลกเนี่ยนะครับรวมไปถึงสิงคโปร์เนี่ยนะครับเขาใช้เครื่องยกตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยเป็นระบบอัตโนมัติแบบ AI ไปแล้วเนาะ
<laughs> น้ำตากูจะไหล มึงยังแหมนั่งดมกาวละเมอลมอยู่เลยตายเลยนะครับแล้วก็มาบอกว่าโอ้โหจะพัฒนาล้ำหน้าอย่างนั้นอย่างนี้บอกตรงๆนะครับถ้าหากยังเมากาวแล้วก็ทานเนื้อเองบ้าอยู่อย่างนี้นะครับบอกตรงๆอ่ะอีก100 ปีก็พัฒนาเทียบเท่าใครไม่ได้นะ <laughs> โอ้ยงามไส้ น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้โรดตาปอน
ความคิดเห็นที่ 5 นักท่องเที่ยวและประเทศเพื่อนบ้านทราบหรือไม่กัมพูชามีจุดชมวิวอย่างสกายวอล์กนานแล้ว
โอ้หนักเลยกูข่าวนี้ โอ้ทำไมคนดีๆอย่างกูต้องมาฟังคอมเมนต์บ้าๆบอๆอะไรแบบนี้ไอ้แบบนี้มันเรียกสกายวอล์กไม่ได้นะครับแหมไอ้ทางข้ามถนนตรงสี่แยกแบบนี้ <laughs> แล้วมีขนาดที่แคบด้วยโอ้ ตายแล้วไปกันใหญ่เลยมึงไอ้เหม็นนะครับเนี่ยแหละครับเพื่อนๆสาเหตุของการดมแป้งเปียกเน่าแล้วก็กาวบูดมากเนี่ยแล้วก็ทานเองบ้าจนเพี้ยนเนี่ยแหละครับเพื่อนๆนอกจากคุณภาพชีวิตของประชาชนจะไม่ดีด้วยแล้วนะครับสมองของประชาชนก็จะมีตรรกะที่เป็นบ้าๆบอๆผิดเพี้ยนไปด้วยนะ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลไอ้ว่าวขี้โม
ความคิดเห็นที่ 6 กัมพูชายินดีต้อนรับนักท่องเที่ยว
จากทั่วทุกมุมโลก <laughs> โอ้ยปัญญาอ่อน ใครเขาจะอยากไปเที่ยวนะครับไอประเทศชาวกาวนะครับเพราะอะไรล่ะครับแหมดูการต้อนรับของมันนะครับแหมไม่ใช่ดุดญาติมิตรแบบมิตรภาพนะครับไอ้นี่มันเข้าข่ายดุดญาติมิตรแบบมิจฉาชีพนะครับโอ้โหลงสนามบินปุ๊บนะครับมันก็จะมีแท็กซี่เนี่ยนะครับแหมมาคอยเล่าชีวประวัติของตัวเองว่าทุกข์ยากเดือดร้อนขนาดไหนให้นักท่องเที่ยวสงสารนะครับเพื่อที่จะได้เศษเงินได้ตรงได้ทิปหรือการร้องขอความช่วยเหลือใดๆก็ช่าง <laughs> โอ้โห ตอนแรกให้ไปแล้วนึกว่าจะจบจะสิ้นนะครับนี้ขนาดแหล่งท่องเที่ยวเป็นยังไงล่ะครับเป้าหมายทุกสายตาเลยนะครับโอ้โหตายแล้วนั่งกันหน้าสลอนเลย <laughs> วันๆไม่ได้คิดจะทำมาหาแรกอะไรเลยนะครับเพื่อนๆนอกจากจะหาเศษเงินเนี่ยไปซื้อกาวบูดแป้งเปียกเน่ามานั่งโดมนะครับส่วนเรื่องเอ๋งบ้าไม่ต้องห่วงครับเพราะไอ้พวกนี้แหมมันไปหาดักตามแถวตอกซอกซอยตามหมู่บ้านตามชุมชนก็ได้แบบฟรีๆนะ <laughs> โอ้ยงามไส้น้ำตากูจะไหลนะครับไอ้รอดตาปอนในอดีตก็แห่กันเข้ามาขอแบบนี้ในบ้านเราเมืองเราทุกวันนี้ก็พัฒนาดีขึ้นมานิดนึงคือมีที่ทำกินเป็นของตัวเองกันแล้วนะครับ <laughs> โอ้โหน้ำตากูจะไหลไอ้รอดตาปอนก็ได้จบลงไปแล้วนะครับความคิดเห็นทั้งหมดเป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลไม่สามารถเหมารวมเป็นความคิดเห็นของคนในชาตินั้นทั้งหมดได้นะครับ EP นี้มึงกราบขอบคุณคนเมืองตัวยงทุกท่านนะครับและท่าน
ไปร้องเพลงดีกว่ากินแล้วไม่เยอะกินวันละสองซองเช้าซองเย็นซองแล้วก็พอได้อิ่มกินวันละสองซองสนุกและสุขใจละจริงๆก็ยังพอได้อิ่มละวันละสองสองซองกูละเกลียดจริงๆเลยไอ้เพลงที่กูแต่ง